องคุลีมาน ทำไมท่านทำกรรมหนัก แต่สามารถบรรลุธรรมและนิพพานได้ การที่จิตวิญญาณผู้เป็นตัวแก่นแท้ในมนุษย์แต่ละคน จะสามารถหลุดพ้นออกไปจากระบบเอกภพนี้ได้เมื่อ ยามใดที่ทิ้งกายสังขารคือตายนั้น แต่ละรูปธรรม จะต้องมีคุณสมบัติสำคัญดังนี้ คือ 1. จิตต้องว่างไปจากวิบากกรรม และพันธกรรมทั้งปวง วิบากกรรมก็คือกรรมที่กระทำไม่ถูกต้องต่อจิตวิญญาณของตนเอง เช่นชอบแช่งด่าตนเอง อิจฉาตาร้อนคนอื่น ด่าคนอื่น นินทาว่าร้ายผู้อื่นอยู่ในใจ คิดลบต่อผู้อื่น มองโลกในแง่ร้าย รักคนอื่นไม่ได้ ให้อภัยคนอื่นไม่เป็น โดยแม้จะเก็บกดพฤติกรรม ที่จะทำไม่ดีไม่ถูกต้องต่อผู้อื่นเอาไว้ได้ก็ตาม แต่ก็ถือเป็นบาปทางจิตไปแล้ว ถ้ายังมีนิสัยทางจิตเช่นนี้อยู่ ก็ยังถึงนิพพานไม่ได้ ที่ยังนิพพานไม่ได้ก็เพราะ ไม่สามารถเข้าถึงการใช้สติปัญญาของสมองตนเองได้ เหตุเพราะจิตไม่สงบสมดุล ถ้าใช้สมองไม่ได้คนคนนั้นก็จะเรียกว่า มนุษย์ไม่ได้ เพราะมนุษย์แปลว่าผู้มีจิตใจสูง ผู้มีจิตใจสูงก็คือผู้ที่สามารถเข้าถึงอำนาจทางปัญญาของตน ในการดำเนินชีวิตได้เท่านั้น ดังนั้นคนที่เอาแต่ใช้อารมณ์ความรู้สึก และดีแต่นึกไม่ฝึกคิดก่อนพูด คิดก่อนทำเหล่านี้ จึงเป็นพวกที่เรียกว่าเป็นมนุษย์ไม่เป็น เมื่อยังเป็นมนุษย์ไม่เป็นพอตายแล้ว จิตวิญญาณนั้นก็นิพพานไม่ได้ เพราะยังมาเกิดเป็นมนุษย์ไม่สำเร็จอย่างไรล่ะ ส่วนพันธกรรม ก็คือกรรมที่มนุษย์แต่ละคนกระทำต่อผู้อื่น แล้วยังผลให้ผู้อื่นเกิดความอาฆาตโกรธแค้น มุ่งหวังจะแก้แค้นเอาคืน ไม่ยอมให้อภัย หรือเป็นกรรมที่ตนเองกระทำต่อผู้อื่น แต่ผู้อื่นมีสำนึกที่จะให้อภัย ในขณะที่ตนเองกลับไม่มีจิตสำนึก ในการกระทำไม่ถูกต้องของตนต่อผู้อื่นนั้นแต่อย่างใด ดังนั้น ถ้ามนุษย์คนไหนไม่มีจิตสำนึกที่จะให้อภัย ให้อโหสิกรรมแก่ใครก็ตาม ที่เขากระทำไม่ถูกต้องหรือผิดบาปต่อตนเอง มันจะยังผลให้เกิดพันธกรรมขึ้น อันเป็นเหตุปัจจัยนำไปสู่การฝึก มีภพชาติใหม่แห่งการเกิดของจิตวิญญาณของตนต่อไป นี่แสดงให้รู้ว่าเพียงแค่มนุษย์ไม่รู้จักให้อภัย ในความผิดบาปของผู้อื่น ก็ยังผลให้ต้องย้อนกลับมาเกิดใหม่ เพื่อแก้ไขสภาวะจิตให้สูงขึ้นแล้ว หากยังมีนิสัยเช่นนี้อยู่ ก็นิพพานไม่ได้ใช่ไหม นอกจากนั้น ถ้ามนุษย์คนไหนกระทำไม่ถูกต้อง หรือผิดบาปต่อผู้อื่น แล้วไม่มีจิตสำนึกที่จะยอมรับในความผิดบาปของตนที่ก่อขึ้นนั้น ไม่ว่าจะเป็นเพราะไม่ใส่ใจ หรือไม่แคร์ เป็นเพราะไม่รู้ เป็นเพราะขาดสติชั่วคราว เป็นเพราะความเข้าใจที่ผิด หรือเป็นเพราะความประมาท ในกรณีใดกรณีหนึ่งที่กล่าวมานี้ การร้องขออภัย ขออโหสิกรรม ต่อผู้ที่ตนกระทำผิดบาปด้วยก็ย่อมไม่มีใช่หรือไม่ หรือไม่มีจิตสำนึก ขออโหสิกรรมหรือขออภัย มันจะยังผลให้สภาวะจิตที่เป็นเหตุแห่งความผิดบาปนั้น บันทึกจดจำความผิดบาปของตนเอาไว้อย่างมั่นคง ผลลัพธ์ก็คือจิตไม่บริสุทธิ์ไม่สะอาด จึงเข้าถึงนิพพานไม่ได้อีกเช่นกัน การย้อนกลับมาเกิดใหม่ เมื่อพบเจอเงื่อนไขสถานการณ์เดิมๆแบบในชาตินี้อีก จะได้มีโอกาสเรียนรู้ที่จะมีจิตสำนึกที่ถูกต้อง และแก้ไขปรับปรุงตนเองได้ หากทำสำเร็จในชาติใหม่ รหัสกรรมที่จิตวิญญาณบันทึกไว้ ในคดีก็จะเป็นโมฆะทันที กรณีพันธกรรม ในประเด็นสุดท้าย ที่มนุษย์โลกส่วนใหญ่ในทุกเชื้อชาติศาสนา ต้องเผชิญปัญหากับมันมากที่สุด ซึ่งเป็นเหตุปัจจัยที่ทำให้นิพพานไม่ได้เหมือนกันนั่นก็คือ พอกระทำกรรมไม่ดีต่อกันแล้ว ผลปรากฏว่าฝ่ายหนึ่งไม่มีสำนึกที่จะให้อภัยหรือให้อโหสิกรรม และอีกฝ่ายหนึ่งก็ไม่มีสำนึกในผิดบาปของตนที่กระทำต่อเขา การร้องขออภัยหรือขออโหสิกรรม จากจิตสำนึกแท้จริงจึงไม่มี ทำให้เกิดหนี้เวรหนี้กรรมต่อกันขึ้นมาแทน ซึ่งทั้งคู่จำต้องย้อนกลับมาเกิดใหม่ เพื่อรับผิดชอบชดใช้ และแก้ไขร่วมกันอีกในภพชาติต่อไปอีกเหมือนกัน ข้อที่2 จิตจะต้องว่างไปจากผลกรรมด้านลบทั้งปวงอย่างสิ้นเชิง กรณีในข้อที่หนึ่งนั้นเป็นความรู้ที่ต้องการจะบอกว่า ถ้ายังก่อกรรมใหม่หรือทำผิดเช่นนั้นอยู่ซ้ำซาก อย่างขาดจิตสำนึกในผิดบาปแล้ว มนุษย์นั้นไม่ว่าใครจะเป็นชาวบ้านหรือนักบุญนักบวชก็นิพพานไม่ได้ หลุดพ้นไม่สำเร็จด้วยกันทั้งสิ้น แต่ต่อมาในข้อที่สองนี้ ต้องการเน้นให้รู้ว่าถ้ามนุษย์นั้นยังมีผลกรรมเก่า ที่ค้างอยู่เพราะยังไม่ได้รับการแก้ไข และยังไม่ได้รับการขอให้อภัยหลงเหลืออยู่ แม้เพียงเศษเสี้ยวแห่งกรรม จิตวิญญาณของมนุษย์ผู้นั้นก็ยังมิอาจข้ามผ่าน เข้าสู่การหลุดพ้นหรือนิพพานได้เช่นเดียวกัน ก็เข้าทำนองว่า ถ้าจะเป็นไทยแก่ตนได้ หนี้เก่าต้องชดใช้ หนี้ใหม่ต้องไม่ก่อคุณเห็นด้วยไหมคะ ข้อที่3ถ้าจะนิพพานได้จิตใจต้องประภัสสร เพราะผู้ที่ชำระจิตจนประภัสสรคือ ผู้ที่เข้าถึงซึ่งการเป็นผู้มีจิตใจสูง และสามารถเป็นมนุษย์โดยใช้จิตวิญญาณ ในการดำเนินชีวิตได้อย่างสมบูรณ์กล่าวคือ เป็นผู้ที่รู้จักรักรู้จักให้ รู้จักใช้ปัญญา และว่างไปจากอารมณ์หยาบหยาบรายวันทั้งหมดได้อย่างสิ้นเชิง เช่นอารมณ์โลภอารมณ์โกรธหลงเป็นต้น เมื่อสภาวะจิต เข้าถึงความประภัสสรที่ว่านี้ได้จนเป็นธรรมชาติของตนเอง ไปในวันหนึ่งข้างหน้า พระพุทธเจ้าทรงเรียกสภาวะจิตณ ระดับนั้นว่าอุเบกขาไงคะ ผู้ที่มีสภาวะจิตถึงขั้นอุเบกขาได้ ก็จะไม่มีวันก่อกรรมใหม่ให้ตนเองและใครๆเดือดร้อนได้อีก และแน่นอนว่า จะสามารถข้ามผ่านกรรมเก่าทั้งหมดทุกรูปแบบ ที่ค้างคามาจากภพชาติก่อนๆได้อย่างสง่างามยิ่ง โดยวิธีข้ามผ่านสองรูปแบบคือ แบบแรกต้องผจญมารหรือสถานการณ์นั้นๆโดยตรง และแบบที่สอง ต้องข้ามผ่านกรรมเก่านั้นๆได้ด้วยปัญญาญาณ ด้วยการใช้พลังทางจิตสำนึก ในการรู้ถูกผิดดีชั่วหรือบาปบุญคุณโทษใดๆด้วยตัวเอง ข้อที่ 4 จิตวิญญาณมนุษย์ จะสามารถเข้านิพพานไม่ได้ แม้จะสำเร็จใน3ประการที่กล่าวมาแล้ว นั่นคือต้องทำสามเหลี่ยม กับพระบิดา หรือองค์จิตจักรวาลเท่านั้น มนุษย์จะต้องรู้ว่าการตายของมนุษย์ในนาทีใดนั้นหมายถึงว่า จิตวิญญาณผู้เป็นแก่นแท้ของตนจะต้องมีเป้าหมายปลายทางด้วยว่า ถ้าทันทีที่หลุดออกจากร่างนั้นแล้ว ตนจะต้องไปทางไหน และไปไหน ถ้ามนุษย์คนนั้นไม่รู้ ไม่เคยคิดไว้ในตอนที่มีชีวิตอยู่เลย หรือยังหาคำตอบไม่ได้ เมื่อตายแล้วจิตวิญญาณก็จะไม่อาจไปไหนได้เลย เพราะขาดเป้าหมาย ตายตรงไหนก็วนเวียนอยู่แถวนั้น ชั่วนาตชาติ หากท่านพญายม นิมิตเมตตาส่งยมทูตมาพาตัวไปสู่นรกภูมิ ก็เห็นท่าว่าจะไปไม่เป็นเลยทีเดียว ถ้าคนไหนตอนเป็นมนุษย์เป็นคนดี มันทำบุญเป็นประจำภาวนาก็คิด อธิษฐานก็ขอ เช่นขอให้กุศลผลบุญหนุนไปนิพพาน แม้จะมีบุญบารมีที่สั่งสมไว้มากพอ แต่ก็ไม่อาจสำเร็จผลดังประสงค์ได้ เพราะไม่รู้ว่านิพพานคืออย่างไร ทำไมต้องนิพพาน นิพพานอยู่ที่ไหน การที่จะเข้าใจเรื่องนิพพานได้ มนุษย์จะต้องตอบตนเองให้ได้ว่า ตนเองเป็นใคร มาจากไหน ใครให้มาเกิด มาเกิดเป็นมนุษย์ทำไม ตนมีหน้าที่ต้องทำสิ่งใดบ้าง เป็นรหัสลับที่ต้องรู้ ถ้ารู้จริงรู้แจ้งในสิ่งนี้แล้วนั่น เท่ากับว่า มนุษย์คนนั้นได้เข้าถึงซึ่งการเป็นคนสามมิติอย่างสมบูรณ์แล้วนั่นเอง คนสามมิติจะระลึกรู้ว่าหนึ่ง ตนเองกับจิตวิญญาณเป็นหนึ่งเดียวกัน สอง จิตวิญญาณของตนเป็นหนึ่งเดียวกัน กับตัวตนภาคแรกที่สูงส่งในแดนสุญญตา สาม ตัวตนภาคแรกที่สูงส่งของตน เป็นหนึ่งเดียวกันกับองค์จิตจักรวาลดวงใหญ่หรือพระบิดาที่ศาสนาอื่นเขากล่าวพระนามพระองค์ว่าพระเจ้า บางคนก็ตอนมีชีวิตอยู่มีนิสัยคือ หาสมบัติ หวงสมบัติ พอตายแล้วจิตวิญญาณก็จะไปตามเป้าหมายนั้น คือสมบัติฝังที่ไหนก็จะไปเฝ้าตรงนั้น ไปไหนไม่ถูก ไปไหนไม่ได้ และไปไหนไม่เป็น เพราะจิตวิญญาณคิดไม่ออก คุณเคยได้ยินเรื่องปู่สมเฝ้าทรัพย์ไหมล่ะคะ จิตวิญญาณนั้นทุกข์ไหม บางคนตอบเป็นมนุษย์ เป็นคนประพฤติดี มีศีลธรรมก็จริง ทำบุญแต่ละทีทำดีแต่ละครั้ง ก็ได้แต่อธิษฐานว่า ทำบุญเบื้องล่าง ขอไปสร้างเบื้องบน ทำบุญหลายหน ขอให้เกิดกุศลหลายครั้ง ในความคิดคำนึงนั้นเข้าใจว่า ทำบุญกุศลแล้วจะไปสร้างวิมานในอากาศคือสวรรค์ โดยไม่รู้ว่าจิตมนุษย์นั้น มันสามารถนิรมิตหรือเนรมิตอะไรก็ได้ ในจินตนาการ จะเป็นโบสถ์วิหารหรือเวียงวังชดช้อยขนาดไหน จิตมนุษย์สร้างมันขึ้นมาได้ทั้งนั้นแหละค่ะ แต่มันก็เป็นแค่เพียงมายานั่นเอง พอตายไปแล้วจิตมันก็จะพาไปสู่ที่ตรงนั้น เพราะตอนเป็นมนุษย์ ดันไปเข้าใจว่ามันคือสถานที่ที่จะทำให้ตนมีความสุข ดังใครๆเรียกว่าสู่สุคติ หรือไปที่ชอบที่ชอบนั่นแหละค่ะ แต่ถ้าก่อนตาย จิตมันงมงายแบบนี้ บุญที่ก่อไว้ตั้งมากมายก็น่าเสียดายนะคะ เพราะมันกลายเป็นมายาแดนสวรรค์ไปหมด จนนิพพานไม่ได้ตามที่ปรารถนา เกิดกี่ภพกี่ชาติก็ไม่เคยเปลี่ยนวิธีคิด ไม่เคยเลิกการยึดติด โลกจึงมีผู้คนอย่างล้นหลาม แต่กลับไม่สง่างามทางจิตวิญญาณ เพราะการไม่รู้จักตนเอง ไม่เข้าใจนิพพาน และความงมงายลุ่มหลงมายา เป็นสาเหตุหลักทั้งสิ้น ทำไมองคุลีมานิพพานได้ ใช้วิธีใด มนุษย์จะต้องรู้ว่า เรื่องเล่าจากชาดกครั้งที่พระพุทธองค์ ทรงโปรดองคุลีมานั้น ทันทีที่องคุลีมานได้ฟังพระกระแสรับสั่งว่า เราน่ะหยุดแล้ว ท่านสิยังไม่หยุด องคุลีมานเข้าใจทันที นั่นคือเกิดสติทางวิญญาณขึ้นอย่างฉับพลัน เพราะพระพุทธองค์ทรงใช้พลังความรักเมตตา และพระดำรัสเป็นตัวกระตุ้น กระตุกต่อมคิดต่อมปัญญาญาณ เพื่อสั่นสะเทือนทางจิตวิญญาณขององคุลีมานอย่างแรง จึงช่วยให้องคุลีมานที่มีสภาวะจิตในขณะนั้น หม่นมัว ปัญญาญาณมืดบอด ถูกกระชากให้สั่นสะเทือนสูงขึ้นทางด้านบวกอย่างเฉียบพลัน การมีสำนึกในผิดถูกชั่วดีและบาปบุญคุณโทษ ในการกระทำของตนจึงเกิดขึ้นมาได้ก่อนที่จะสายเกินไป เพราะเหลือแต่การทำมาตุฆาตแม่ตัวเอง แค่เพียงคนเดียวเท่านั้น แล้วเห็นหรือยังว่า ถ้าเพียงแค่มนุษย์รู้สำนึกผิดด้วยจิตหยาบ รู้ที่จะสำนึกบาปด้วยจิตวิญญาณ ในกรรมที่ตนกำลังกระทำอยู่ ในกรรมที่ตนกำลังจะกระทำ หรือในกรรมใดๆที่ตนได้กระทำไปแล้ว ในอดีตการที่ผ่านมา บุรพกรรมหรือวิบากกรรมทั้งหมดของตนนั้น ก็จะเป็นโมฆะหรือว่างอย่างหมดสิ้นณบัดนั้น นี่คือมหัศจรรย์แห่งจิตละคุณเอ้ย ดีกว่าเอามันมาใช้ตัดตะเกียบหรือคิดชั่วต่อคนอื่นว่าไหม พอองคุลิมานเกิดการสำนึกในผิดบาปของตนได้อย่างสิ้นเชิงแล้ว คือคงต้องใช้เวลาฟังพระเทศนาของพระศาสดาอยู่พอสมควร วิบากกรรมจึงไม่มีเหลือแล้วคราวนี้ก็เหลือแต่พันธกรรม เท่านั้นที่องคุลิมานต้องรับผิดชอบแก้ไข ไม่งั้นนิพพานไม่ได้ สิ่งที่องคุลิมานทำก็คือ กราบทูลขออุปสมบทเป็นพระภิกษุสาวกของพระพุทธองค์ไงคะ เมื่อบวชแล้วสิ่งที่องคุลิมานทำต่อก็คือ รักษาจิตให้บริสุทธิ์ ฝึกกรรมฐานตามวิถีพุทธะ เพื่อสร้างสมถะหรือฝึกพลังจิต แล้วใช้พลังจิตขั้นสูงบรรลุธรรมที่สูงกว่าไปเรื่อยๆ จนรู้แจ้งเห็นจริง โดยมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นสรณะ ในที่สุดก็บรรลุธรรมขั้นสูงเป็นพระอรหันตสาวกได้เช่นกัน ระหว่างนั้นองคุลิมานก็ใช้วิธีร้องขออโหสิกรรม และให้อโหสิกรรมแก่ผู้คน ที่เคยเกี่ยวเวรเกี่ยวกรรมร่วมกันมาในภพชาติ เพราะตนสามารถระลึกชาติได้แล้ว โดยใช้พลังบุญบารมีทั้งหลายทั้งปวง ที่เป็นพลังบวก แผ่เป็นพลังบารมีให้แก่ผู้เกี่ยวข้อง ที่สภาวะจิตยังคิดลบ เพราะตนเองเคยเป็นต้นเหตุจนครบถ้วนทุกรายการทุกกรณี ในบั้นปลายอรหันต์ ต้ององคุลิมานจึงสามารถเข้าถึงนิพพานได้ ด้วยประการฉะนี้แล พระอรหันต์ทุกรูปธรรม ที่เป็นอัครสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้านั้น ต่างล้วนทำสามเหลี่ยมกับพระพุทธองค์ โดยมีพระพุทธองค์เป็นยอดสามเหลี่ยมด้วยกันทั้งสิ้น เมื่อพระพุทธองค์เสด็จดับขันธปรินิพพาน ก็ทรงหลุดพ้นออกไป จากเอกภพกลับคืนสู่แดนสุญญตา ที่ทรงจากมาเสียนานได้เป็นผลสำเร็จแล้ว ก็ทรงประทับอยู่ที่นั่นตลอดมา เมื่อองคุลิมานหรืออรหันต์องค์ใด สามารถหลุดพ้นได้ จิตวิญญาณของท่านเหล่านั้นก็จะเดินทางมุ่งสู่ยอดสามเหลี่ยมทันที ไม่มีไปทางอื่นแล้ว ดังนั้นการที่จิตวิญญาณตามเสด็จพระพุทธองค์ไป ก็คือการนิพพานนั่นเอง อย่าถามนะว่า และคนที่นับถือพระพุทธเจ้า ยึดพระองค์เป็นสรณะ ดังเช่นพระองคุลิมานนะ เมื่อทิ้งกายสังขารแล้ว ทำไมนิพพานอย่างองคุลิมานไม่ได้ บวชนานแล้วใหญ่นิพพานไม่ได้